สวัสดีค่ะ พบกับช่องรวมธรรมะสาระดีนะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการสวดคาถามหาเมตตาใหญ่นะคะ ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิต เมื่อวันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2553 ผู้เขียนนะคะ เขาได้มีโอกาสฟังรายการวัฏจักรชีวิตดำเนินรายการโดยอาจารย์จันงามรัตนพงษ์และทีมงานค่ะ สังฆทานธรรมซึ่งออกอากาศทางสถานีวิทยุคลื่นไทยธรรม FM 95.25 MHz นะคะ ได้เล่าถึงประวัติของพระเดชพระคุณพระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรัญค่ะ เกี่ยวกับการสวดมนต์คาถามหาเมตตาใหญ่ ผู้ชายสูงวัยคนหนึ่งมีความทุกข์มาก เนื่องจากลูกชายเขาหายออกจากบ้านและไม่มีข่าวคราวติดต่อมาเลยเป็นเวลา 12 ปีแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร เขาเคยทำบุญอุทิศไปให้เขาและเคยอธิษฐานจิตว่า ถ้าหากว่าลูกได้ตายแล้ว ก็ขอให้ส่งข่าวด้วย แต่ก็ไม่เห็นมาส่งข่าวเลย จึงอยากขอให้หลวงพ่อช่วย หลวงพ่อได้แนะนำว่าที่ลูกเขาไม่มาส่งข่าวนั่นก็เพราะเขายังมีชีวิตอยู่ แต่เขามาไม่ได้ เพราะกำลังใช้หนี้เวรกรรมอยู่ แต่ถ้าอยากให้ลูกกลับมาอาตมาขอให้โยมสวดมนต์บทคาถามหาเมตตาใหญ่ทุกคืน คืนละ3จบ ติดต่อกัน 9 เดือนอย่าให้ขาด หลังจากสวดครบ 9 เดือนแล้ว ลูกของโยมจะกลับมาภายใน 3 วัน หลวงพ่อได้อธิบายว่าบทแผ่เมตตาใหญ่เป็นบทสวดที่เทวดาเขาสวดกัน การที่ท่านแนะนำให้สวดอย่างนี้เพราะเห็นว่าเขาเป็นผู้ที่มีความเพียรสูง สามารถที่จะทำตามที่ท่านแนะนำได้ การสวดมนต์ที่ยาวและติดต่อกันเช่นนี้เป็นภาวนามัย คือเป็นการทำบุญด้วยการเจริญภาวนา ผู้ที่ทำได้จะเกิดมหาอานิสงส์อันยิ่งใหญ่อันหนึ่ง พ่อแม่ลูกซึ่งเป็นสายเลือดเดียวกันนั้นสามารถทำบุญให้กันได้ บุญที่พ่อทำด้วยการสวดมนต์คาถามหาเมตตาใหญ่ทุกคืน คืนละ3จบ ติดต่อกัน 9 เดือน มิได้ขาดนี้ จะส่งผลให้ลูกชายของเขาพ้นจากเวรกรรมที่เผชิญอยู่ได้ ทราบภายหลังว่าลูกชายของเขาไปทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนที่ประเทศลาว แต่ถูกเพื่อนหักหลังให้ต้องคดีความ ถูกตำรวจที่ประเทศลาวจับและศาลตัดสินให้ติดคุกเป็นเวลา 20 ปี หลวงพ่อยืนยันว่าถ้าหากชายคนนั้นได้สวดมนต์บทคาถามหาเมตตาใหญ่นี้ครบตามที่ท่านแนะนำ ลูกชายของเขาจะได้รับการผ่อนโทษและกลับบ้านมาหาพ่อของเขาได้ในเร็ววัน ผู้ที่มีปัญหาหนักมองไม่เห็นหนทางแก้ไขจะลองใช้วิธีตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำดูบ้างก็ได้ บางทีปัญหาที่ท่านเผชิญอาจพบทางออกได้อย่างปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ สาธุค่ะ